ครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม ArmyRacing นะครับ
ตัวอย่างสิได้เงิน YouTube โดนครับ
พี่อาร์มครับ <laughs> วันนี้ทำอะไรครับพี่อาร์ม
นะครับ ม้างครับม้าง
ก็นี่ครับ เรือแต่โครง โครงไก่ซิ่งของเรานะครับ <laughs> ก็ ห่างหายไปนานนะครับพี่อาร์ม เพราะว่าอะไรครับ
ฝึกงานครับ
ครับ
แค่นี้แหละครับ
<laughs> ก็ ห่างหายไปนานเพราะพี่อาร์มมาฝึกงานนะครับ อีก สี่ห้าเดือนนี่นะครับกลับบ้าน ฝึกงานเสร็จ
จัดเต็มแน่นอนครับ
ก็พี่อาร์มก็จะจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็มาให้หายคิดถึงกันนะครับ
ครับอะไรแท้ครับ
ก็จะเป็น คลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของสตอรี่รถปั้นนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า
โมเห็น
หัวแหลมนะครับ
นี่รุ่นที่หลังครับเออ
หัวแหลมดิดหลังนะครับ สุดไหมพี่อาร์มสุดไหม
สุดครับสุดครับระดับคนมีเงินต้องขี่นะครับ
ดิดหลังนะครับ ล้อลื่นไหมครับ หัวแตก
ไม่ลื่นไม่ลื่นนะครับแต่ดุ้ง
นี่นะครับก็จะเป็นเจ้าของรถนะครับ เป็น คนริเริ่มโครงการตัวนี้นะครับ
ถอดแล้วเนาะ ถอยได้ครับ
ก็อะไรที่เบิกก็จะเป็นพวกชิ้นดำนะครับอ๋อ ชิ้นดำก็จะเป็นพวกนี้นะครับ คอถอคอท่ออะไร คอท่อนะครับ ไหน นี่จะเป็นเอ่ออะไรวะ ไฟหน้านะไฟหน้านะครับ ไฟหนอกไฟหน้า พวกนี้เป็นอะไรนะครับ ชิ้นดำพวกชิ้นดำอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับหน้าใหม่ ปั้นใหม่หมดคันเลยครับ เหลือแต่โครงครับกับล้อ ใช่ไหมครับพี่อาม
ใช่ครับหมดเป็นหมื่นนะครับยังไม่ได้ขี่เลย
<laughs> ก็หมดไปเหมือนครับนี่ก็เป็นพวก อะไรนะครับ
ตัวใดวะ
ออกอะไรกล่องนี้จะเป็นเอ่อ พวกหลอดไฟครับหลอดไฟ พวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มเบรกครับ ปั๊มบน แท้นะครับแท้เบิกทั้งคัน นะครับ ดูเอานะครับคุณผู้ชมสุดไหม <laughs> บ่คือบ่คือ
หาน็อตครับหาน็อต คุณได้สิตัดโซ่ให้
ครับนี่ก็เป็นพวก ของของเดิมนะครับ ที่ถอดถอดออกมาก่อนจะปั้นนะครับ ก็นี่ครับเป็นรถของลูกพี่นะครับ ประธานนะครับ ประธาน
ท่านประธาน
ท่านประธานนะ ก็จะทำอะไรบ้างครับพี่อาร์มคันนี้
ก็ทำไมทั้งคันครับ
พวก <laughs> พวกเครื่องพวกอะไรนี่ทำสเต็ปอะไรไหมครับ
ทำเต็มครับสีเบาเลยครับ ไม่มีใครเห็นกันนะครับ
คนพูดอยู่นี่ <laughs> เจ้าของรถอยู่นี่
อันนั้นเหี่ยว
อันใดเฮีย
เบานี่นะ
บูทห้องอะ
บัวเบากุญแจ
ครับ
โอ้เหี่ยแล้ว
ภาพบรรยากาศนะครับ
อยู่ในนี่แหละ อยู่ในนี่หมดเลย มันอยู่ใน
โอ้แหลกแหลกนิดนึงนะครับคุณผู้ชม แหลกแหลกนิดนึง
ในร่างครับ
นี่จะเป็นกล่องอะไรให้ถ่ายทำวิดีโอนะครับ กล่องนี้จะเป็นอ๋อกล่องปอกแฮนด์ครับ เบิกนะครับ เบิกแท้ศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งสองสาม นี่เป็นเพื่อนเรานะครับ อามไอไอเปิดกล้องนี่ดูกล้องเบียร์กล้องเบียร์ กล้องเขียวนะครับ ข้างในนี่จะเป็นโอ้ไอ ยูบ็อกนะครับยูบ็อก ยูบ็อกนี่ก็
บูอยู่
ก็เบิกเหมือนกันนะครับ มีไอยางพักเท้านะครับ ข้างใน
เบิดทั้งคันครับ
เบิกทั้งคันครับของแท้ คลิปนี้ก็จะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับเพราะ มาสั้นๆให้หายคิดถึงพี่อาร์มนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำนานจริงนะครับ
ดูครับวิธีใส่เบ้ากุญแจครับ
ดูครับดูครับ
ดูไว้ครับ
สุดโพด
ไม่เห็นวะ
เหลี่ยมเหลี่ยมไม่ครับ มึงอยู่ข้างหลังดินี่ครับ
อ่า ครับ ใช่เลยนะครับ อืม ไม่เห็น
โอ้
มาสอนใส่ยางดี
บัง <laughs> สอนใส่อย่างดี สอนใส่เฮ็ดบ่เป็นเนี่ยครับ นี่ครับ สุดก็ดูเอานะครับสุดไม่สุด ยังไงครับพี่อาม
บ่าย
<laughs> ไว้วะนี่
ไว้ครับ
นี่ครับ นี่จะเป็นถังน้ำมันแต่งนะครับ สุดไหมสุดไหม <laughs> เป็นยังก็เข้ามาสุดไหมวะ <laughs> นี่ครับก็จะเป็นอ่าโครงนะครับ ตัวโครงก็พร้อมขี่นะครับ ดูทรงครับดูทรง เป็นไงครับทุกคน ทรงอย่างจ้าบ ล้อหน้าอย่างลื่น จานนี้ก็จะเป็นจานแท้นะครับ ดูครับดู พ่นสีครับ <laughs> พ่นสี นี่จะเป็นสีพิเศษนะครับสีขาว มีผิวขรุขระนิดหน่อยครับ ดูเอาครับดูเอา ก็ฝากติดตามสตอรี่คันนี้ด้วยนะครับ <laughs> มันจะไปจบที่คลิปไหน ฝึกงานเสร็จจะได้ลงพื้นไหม <laughs> ติดตามด้วยกันนะครับติดตามดู
ไม่ลงสา ไม่ลงสาเลยฮะ
<laughs> ทำไมลงสระนะครับ นี่ครับ ก็โอ้
ทำไมลงสาขอได้ลงพื้นแน่ครับ
นี่ครับพวกอะไรเดิมปั๊มแท้ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เก่าเออ ถ้าคลิปนี้ถึงร้อยไลค์นะครับพี่อาร์มจะแจกแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ มันเป็นแบตแต่งนะครับ ทำมาจากแร่ทิเทียม นะครับ ไรสาระ <laughs> นี่จะเป็นปั๊มปั๊มบนแต่งนะครับ พี่อาร์มเขาจะแจกปั๊มบนแต่งเหมือนกันครับ ปั๊มบนแต่งนะครับมันเป็นปั๊มเอ่อบลูทูธนะครับ นี่ครับไร้ไร้น้ำมันครับตัวนี้ไม่ ไม่ซึมแน่นอนครับ ไม่ซึมแน่นอน
อยู่ในกุญแจเลย
ดึงมือครับดึงตึงตึงมือ โอ้ย <laughs> เสื้อก็ขาดนะครับ นี่ก็จะเป็นกระจกเดิมนะครับ โชคดอกโชคเดิมโชคดอกเปอร์เซ็นต์โชคเดิม หนึบหนึบ
มันเป็นตาถ่ายกับถ่ายนะมึงนะ
เพปโอ
เดิมไม่ใช่วะ
นี่เป็นเอ่อของเดิมครับ ทั้งหมดเลย อะไรเก่าครับ ไฟท้ายพวกนี้
หมดเป็นหมื่นเลยครึ่งเลย
หมดไปเป็นหมื่นครับ ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้นะครับ การตก เดิมครับ น่าจะทำสีครับ ก็เอาพี่อาร์มหายไปไหนแล้ว <laughs> ตอนนี้พี่อาร์มหายครับ เจ้าของช่องหาย ก็ไม่มีอะไร ไม่ พูดเรื่อยๆครับ พูดไปเรื่อยครับ ไม่มีอะไรเลย อ๋อนั่ง กินน้ำชื่นใจครับ <laughs> อืม เออ โทษครับ ก็ รอพี่อาร์มมาจบคลิปไหมครับ หรือผมจะจบเองดี อ่า ไปไหน ครับ มาแล้วนะครับทุกคน
ไปทำทรงเซ็งดูครับคันนี้
<laughs> จบคลิปนะครับพี่อาร์ม
บ่
อัมบปิดวะ
ไม่เล็ก
ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ ฝากให้ทุกคนติดตามสตอรี่นี้กันด้วยนะครับ ว่ามันจะจบตรงไหนครับ ไม่มีอะไรครับ มันไม่มีอะไรครับ <laughs> ครับ พูดวนไปวนมา ก็ตามนั้นเลยครับ ไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บ